แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุเงินพิเศษรอบสุดท้ายรอบเก็บตกยังคงจ่ายเงินเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรีบทำสิ่งนี้ด่วนย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินจะจ่ายรอบสุดท้ายส่งท้ายปีเก่านะคะ ในส่วนของการรับเงินในครั้งนี้ 600 บาทต่อคนต่อราย ในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ ในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 พี่น้องประชาชน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนท่านไหน ที่อยู่ในกลุ่มนี้ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงิน ให้ดำเนินการติดต่อที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดในทุกพื้นที่ของท่านภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 นี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไรอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ไปพร้อมๆ กันไม่อยากพลาดสิทธิ์คลิปนี้ไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกันหน่อยนะคะ ออกมาย้ำเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ท่านรีบดำเนินการยืนยันตัวตนทางธนาคารกรุงไทย แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรก็ได้ ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะรับเงินในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน คนละ 100 บาทนาน 6 เดือนสูงสุดอยู่ที่ 600 บาทค่ะ ซึ่งจะมีการจ่ายเงินในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ ส่วนวิธีการรับเงินนะคะ 1 ท่านต้องไปยืนยันตัวตนยังทางธนาคารกรุงไทย ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตน 2 สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจน ให้ท่านดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ ในการมอบอำนาจ ให้บุคคลอื่นไปดำเนินการแทน โดยดำเนินการแทน ยื่นเอกสารในการยินยอมต่างๆ ที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดในทุกพื้นที่ของท่าน ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 นี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เคยยืนยันตัวตน ต้องรีบดำเนินการยืนยันตัวตน แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชมที่นำมาฝากคุณผู้ชม วันที่ 6 ธันวาคมนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินรอบสุดท้ายแล้ว ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินกลุ่มตกหล่นฟังด่วนเลย รีบดำเนินการค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ